ดิฉันเนี่ยมีงานทำเพื่อที่จะได้มีเงินมาเป็นค่าเทอมของลูกใช่ไหมคะ ทุกคนก็อธิษฐานผ่านไปเดือนกว่ามี คนไทยเราเนี่ยที่อยู่ประเทศเยอรมัน เขาก็โทรมาถามว่าป้าเอ็มได้เงินค่าเทอมลูกหรือยัง เอ็มก็บอกว่ายังไม่ครบยังไม่พอรู้ไหมคะพี่น้อง เขาบอกป้าเอ็มเอาเบอร์บัญชีมาเดี๋ยวหนูจะโอนให้ เราก็กลัวเป็นหนี้บอกไม่เอาดีกว่าเพราะว่าพี่ไม่อยากเป็นหนี้แล้วเพราะว่าพี่เป็นหนี้มาเยอะแล้วพี่อยากเป็นหนี้ คำพูดหนึ่งเขาบอกว่า หนูจะถวายพระเจ้าผ่านพี่คนไม่เคยเห็นหน้ากันนะคะแต่เราเรียนพระคัมภีร์ด้วยกัน ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มอธิษฐานเขาก็บอกว่าป้าเอ็ม รับไปเถอะเป็นพระพรเราก็ยังงงกับพระพรคืออะไรทำไมไม่เอาไปถวายพระเจ้าเอามาถวายเราทำไมนะคะเราก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม เขาบอกว่าพระเจ้าอ่ะ เขาได้ยินเสียงพระเจ้าบอกว่าต้องเอาเงิน 20,000 เนี่ย ให้กับผู้หญิงคนที่อยู่ประเทศไทยก็คือคนนี้ เห็นไหมคะ วิธีการของพระเจ้าเนี่ย มนุษย์คิดไม่ถึงจริงๆนะคะไม่รู้จักกันเพียงแค่ได้ยินเสียงกันทางสกายทางเนี้ย เขาก็โอนเงินมาให้บัญชีลูกชาย 20,000 บาท ทุกวันนี้ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปไหนไม่รู้ไม่ได้ติดต่อกันเลยนะคะฉันก็ขอบคุณพระเจ้าว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองที่ว่าเราอธิษฐานขอพรพระเจ้าว่าพระเจ้าขาลูกยังไม่มีสตางค์ค่าเทอมของลูกชายเลยเนี่ย พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะอวยพรลูกถ้าลูก อธิษฐานมีใจอธิษฐานมีใจถ่อมที่จะ ขอพรนะคะขอทุกสิ่งทุกอย่างจากพระองค์และพระองค์จะอวยพรเรา เพิ่งจะรู้อันนั้นจะเป็นพระพรนะคะหลังจากนั้นมาไม่นานนะคะอันนี้พระพรย่อยๆมีเยอะมากเลยนะแต่พระพรอันใหญ่ก็คือว่าตัวดิฉันเองกับลูกชาย3 คนอยู่กรุงเทพเนี่ยเช่าบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ตลอดพาลูกไปเปลี่ยนที่เช่าไปเรื่อยๆเพราะแม่คนเดียวเลี้ยงลูก3 คนนะแต่ขอบคุณพระเจ้าลูกๆ3 คนเป็นเด็กดีมากคนโตจบเกษตรศาสตร์ก็ไปเรียนต่อโทที่อเมริกาเขาก็ไปลุยของเขาเองคนที่2ตอนนี้เรียนจบโทที่จุฬาก็ต่อเอกเขาก็อธิษฐานขอทุนของเขาเองนะคะคนเล็กจะจบตรีจุฬานะคะ และก่อนที่ดิฉันจะมีที่อยู่เป็นของตัวเองเนี่ยค่ะวันหนึ่งดิฉันก็ ไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ดิฉันจะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์หลังจากรับเชื่อพระเจ้าดิฉันไม่เคยขาดโบสถ์เลยนะคะไปแต่เช้าพี่น้องก็จะเห็นว่ายายคนนี้มาแต่เช้า และศิษยาภิบาลคืออาจารย์วีรชัยโกแวร์นะคะท่านเทศนาเสร็จแล้วก่อนที่ท่านจะลงจากธรรมะท่านก็บอกว่า พี่น้อง มีใครที่ไหนไหมที่ อยากให้พี่น้องในคริสตจักรเนี่ยไปอวยพรให้กับบ้านที่เป็นบ้านพระพรนะคะ ดิฉันก็ไม่มีบ้านใช่ไหมใจฉันก็บอกพระบิดาเจ้าขาลูกไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองเลยทุกวันนี้ลูกก็ยังเช่าบ้านอยู่นะคะเดือนหนึ่งก็10,000 กว่าบาทพระบิดาเจ้าลูกอยากมีบ้านอยากมีที่อยู่เป็นของตัวเองพระองค์อวยพรลูกด้วย แล้วก็ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พูดแค่นี้นะคะคุยกับพระเจ้า เราจะคุยกับพระเจ้าเหมือนกับเราคุยกับพ่อกับแม่ว่า พ่อหนูหิวข้าวแม่หนูอยากไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วไม่นาน พระเจ้าอวยพรจริงๆนะคะมีเพื่อนรุ่นน้องที่เขาไปทำคอนโดอ่ะเขาก็โทรมาหาว่า ป้าเอ็มเนี่ย หนูอ่ะตอนนี้หนูทำคอนโดขายนะหนูไป เขาชนะคดีที่คอนโดแล้วเขาก็มาปรับปรุงขายใหม่นะไม่ใช่คอนโดที่ตั้งขึ้นมาใหม่ๆก็คือคอนโดมีอยู่แล้วทั้งชั้น17 18 19เขาชนะคดีแล้วเขาก็ปรับปรุงขายใหม่ หนูคิดถึงพี่เอ็มมากเลยไม่รู้เป็นไรหนูอยากให้พี่เอ็มมาดูเนี่ยสองห้องเนี้ยหนูอยากให้พี่เอ็มมาอยู่ เห็นไหมคะ พระเจ้าอ่ะ อะไรไม่รู้แบบว่าสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงจริงๆดิฉันก็ไปดูคอนโด ไปดูแล้วเข้าไปน่ะหุยลมพัดเย็นมากเลยอ่ะดิฉันบอกอยากได้สองห้องนี้แต่ไม่มีสตางค์เลยอ่ะในบัญชีตัวเองไม่มีเงินเลยและลูกชายคนที่สองโทที่เรียนป.โทเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่องค์การยูนิเซฟน่ะได้เงินเดือน 15,000 บาทเงินไม่เคยผ่านบัญชีเพราะว่ารับเป็นเงินสดสลิปเงินเดือนก็ไม่มี แล้วดิฉันจะได้ คอนโดสองห้องนี้มาครอบครองได้ยังไง ฉันก็อธิษฐานค่ะ พระเจ้าค่ะถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ที่จะให้คอนโดสองห้องนี้เป็นของครอบครัวลูกขอพระองค์อวยพรลูกด้วย ด้วยวิธีการของพระองค์ลูกไม่รู้หรอกว่าลูกต้องทำยังไงแต่ลูกเชื่อว่าพระองค์อ่ะจะอวยพรลูกพระองค์ทรงนำลูกมาที่นี่แล้วขอพระองค์อวยพรลูกด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า นะคะเสร็จแล้วน้องเขาก็ไปเอาเอกสารมา พี่เอ็มเซ็นตรงนี้ตรงนี้ พี่เอ็มอาจจะ60แล้วแต่ว่าเซ็นมาได้ก็เอาชื่อของลูกชายคนที่สองมาทำเชื่อไหมคะ ใครที่เห็นเอกสารที่เอ็มส่งเข้าไปที่แบงค์เนี่ย เพื่อนที่ทำงานเพื่อนที่อยู่ที่จากด้วยกันที่เขาทำงานธนาคารเขาดูบอกว่าพี่เอ็มยาก เงินลูกไม่มีเหลือจะเหลือก็แบบ 400-500 อะไรเนี่ยค่ะแต่ลูกไม่เคยมีบัตรเครดิตไม่เคยมีหนี้เสียถูกไหมคะแล้วเราก็อธิษฐานตื่นเช้ามาเอ็มเปิดตื่นเช้าเอ็มก็จะตื่นเช้านะคะชีวิตคริสเตียนคือเราต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็เฝ้าเดี่ยวก็คือการอ่านพระคัมภีร์อ่านหนังสือค่ะ เสร็จแล้วเอ็มก็เปิดประตูไป ข้างหลังห้องเอ็มก็จะมองไปเห็น มาบุญคลองเห็นสยามเห็นอะไรอ่ะแล้วเอ็มก็จะมองเห็นธนาคารธนชาตสำนักงานใหญ่ก็เห็นธนชาตตัวเบ้อเร่อเลย น้องเขาก็บอกว่าป้าเอ็มหนูส่งธนาคารธนชาตนะ ดิฉันก็ลองอธิษฐานอีกว่า พระบิดาเจ้า ขอเอกสารที่ชื่อลูกชายเนี่ยไปถึงผู้ที่มีอำนาจมีหน้าที่ในการเซ็นอนุมัติที่ลูกขอสินเชื่อที่จะซื้อห้องคอนโดเนี่ย ขอพระองค์อวยพรด้วยขอพระองค์เจิมเขาและให้ลูกได้เป็นเจ้าของคอนโดนี้ ผ่านไป1 อาทิตย์เชื่อไหมคะ ลูกชายโทรมาบอกว่าแม่ ธนาคารธนชาตโทรมาบอกว่าอนุมัติแล้ว โอ้ยดิฉันแบบขอบคุณพระเจ้า